แล้วนา
งา
แปลงที่ว่าสวย
ม สวยจริงอะพ่อเท่ากันหมดเลย
เนี่ยเห็นไหมล่ะสวยจริงอย่างที่ว่าไหม
โอ้ สวยจริง
นี่สวยเพราะตัวนี้
มันเลิศ มันเลิศ โอ้แล้วใช้ผลิตภัณฑ์ของกิ่งทองกับ
นี่แหละ
ปุ๋ยนี่หมดเลยเหรอ
นี่เพิ่งจะแปลงลองทดลองแปลงนี้แปลงแรกเนี่ยแล้วผลผลิตมันออกมาถึงขนาดนี้เราก็คาดหวังถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่เดี๋ยวอีก ไม่เกิน10 วันก็จะได้เก็บ
10 วันรู้ผลเลย
หรือผลว่า
รู้ผลเลยว่ามัน
ผลิตออกมาจะเกียนฝ่าไหม
เป็นยังไง สวัสดีค่ะชาวเกษตรพียูค่ะวันนี้อยู่กับก้านตองนรินทร์กนกศรีคลินค่ะ เดินทางกันมาที่อำเภอเสนาจังหวัดอยุธยานะคะเพราะว่าก้านตองมีนัดกับคุณลุงชะอ้อนค่ะซึ่งคุณลุงชะอ้อนก็นัดไว้แถวๆนี้แหละแกบอกว่ามาหน้าวัดกลางคลองวัฒนารามนี่หนูก็อยู่หน้าวัดแล้วนะแต่ยังไม่เห็นลุงเลยลุงเขาบอกจะพาไปดูนาเขาเนี่ยข้าวออกรวงแล้วค่ะใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วด้วยเลยต้องมาดูกันนะคะอ่ะ แหมช่วยกันไปตามหาลุงหน่อยดีกว่ามา อ้าวโถ พ่อ โถแล้วไปนัดหนูหน้าวัดหนูไปเดินวนอยู่หน้าวัดตั้งนาน
ลืม
โอ้แล้วหนีมากินข้าวด้วยโอ้โหเดี๋ยวก่อนเลยคุณพ่อขาแนะนำตัวเองให้ทางแฟนๆรายการเกษตรพียูทราบหน่อยนิดนึงค่ะ
ผมชะอ้อนแต่อุโคกนะครับ
ค่ะ
ผมอยู่
นี่
อำเภอเสนาจังหวัดอยุธยา
ครับ
หมู่ 1เจ้าเสด็จ
เฮ้ยบอกพิกัดด้วยนะ
พอดีลืมไปว่านัดกับหนุ่มไม้ตองไว้ว่าจะไปดูข้าวแปลงที่ว่าสวยวันนี้ จะพาเขาเข้าไปดูที่นา
หนา สวยไหมสวยไหม
แปลงที่ทำลาวาแดงไว้ข้าวกำลังสวยมากใกล้เก็บเกี่ยวแล้วเริ่มเหลืองแล้ว
อ๋อ นี่ หนูไปมาเนี่ยเพิ่งมานาพ่อนะที่แบบว่าใกล้เกี่ยวเนี่ยหนูเลยอยากเห็นเต็มตาอยากเห็นข้าวที่แบบสีทอง
ไปดูสิสวยสวย แล้วเดี๋ยวจะไปดูว่าการใช้ลาวาแดงมันสวยขนาดไหนดีขนาดไหน
นี่คุณพ่อนี่สุดยอดเลยจริงๆแต่ว่าวันนี้งั้นพ่อต้องพาหนูไปดูหนาข้าวซะแล้วล่ะ
ได้เลยได้เลยไปดูแปลงที่สวยที่สุด
ไม่งั้นหนูเสียใจแย่เลย
ที่ทำลาวาแดงไว้
ได้เลยค่ะเดี๋ยวรอคุณพ่อทานได้เสร็จก่อนเดี๋ยวนั่งรอ
ได้ได้
พ่อเราไปไงอะ
เดี๋ยวไปมอไซค์สิแค่นี้เอง
มอไซค์อะ
จ้า
แล้วหนูไปด้วย
ได้เลยได้เลย
แบ่งหนูไหวอะ
ไหว
ไป ไปกันเดี๋ยวหนูซ้อนพ่อ
<laughs>
อันนี้เลยนะไปแล้วพ่อนะลุยนะ
ได้
พ่ออย่ายกล้อนะพ่อ พ่อ พ่อ โอ้โห สุดลูกหูลูกตา
ถึงแล้วนา
งา
แปลงที่ว่าสวย
ม สวยจริงอ่ะพ่อเท่ากันหมดเลย
เนี่ยเห็นไหมล่ะสวยจริงอย่างที่ว่าไหม
โอ้ สวยจริง
นี่สวยเพราะตัวนี้นี่
มันเลิศ มันเลิศทั้งพื้นที่ทั้งหมดของคุณพ่อที่คุณพ่อทำเนี่ย
แปลงนี้12 ไร่
หมายถึงแค่แปลงนี้แล้วทั้งหมดคุณพ่อมีกี่แปลง
4 แปลง
4 แปลง
ก็ ทั้งหมดรวมทั้งหมดก็120 ไร่
ป๊าด พอเศรษฐีย่อมๆเลย
ไม่เศรษฐีแล้วครับไปไหนป่าเขาก็เรียกว่าป่าป่า
นี่ อันนี้ไม่เศรษฐีนะเรียกป่านะ120 กว่าไร่เองโอ้แล้วทำคนเดียวเองเลยเหรอคะ
คนเดียวครับ
โอ้แล้วใช้ผลิตภัณฑ์ของกิ่งทองกับ
นี่แหละ
ปุ๋ยนี่หมดเลยเหรอ
นี่เพิ่งจะแปลงลองทดลองแปลงนี้แปลงแรก
แปลงนี้แปลงแรกที่ลอง
ก็เดี๋ยวเก็บเกี่ยวรุ่นนี้เสร็จถ้ามันได้ผลออกมาเกียนหรือเกียนกว่า ก็จะใช้หมดเลย120 ไร่
นี่คุณพ่อเพิ่งจะมาเปลี่ยนมาใช้เหตุผลอะไรที่คุณพ่อถึงเปลี่ยนใจมาใช้กิ่งทอง
ก็ บังเอิญคือผมทำข้าวเอาไว้แปลงนี้เอาไว้สีกิน
ค่ะ
แล้วจะต้องเก็บเกี่ยวเสร็จเนี่ยจะต้องเอาไว้ถึง5 ตันเพื่อเอาไว้สีขายอาหารตามสั่งด้วยแล้วก็กินด้วย
อ๋อก็คือธุรกิจครอบครัวแล้วก็กินเอง
แล้วผม ก็คุยกับลูกค้าว่าผมทำ ปลอดสารพิษแล้วบังเอิญก็มาเจอลาวาแดงกับกิ่งทอง
อ๋อ ตัวนี้เลยใช่ไหม
มันก็เลยเข้าทางของเรา
อ๋อ เราก็เลยตัดสินใจเลือกที่จะใช้
เลยตัดสินใจเลือกนี้เลย
ตัวนี้ คือลาวาแดงเนี่ยเขาเป็นปุ๋ยชีวภาพถูกไหมคุณพ่อมันก็เลยไม่มีสารเคมีตกค้าง
ใช่ใช่ ใช่
มันทำให้ข้าวที่คุณพ่อเนี่ยกินเองแล้วก็ขายลูกค้าเนี่ย
อ่า
มันก็เลยแบบปลอดภัยอย่างนี้ถูกไหมโอ้ก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนมา
ใช่ ลูกค้ามานั่งกินข้าวที่ร้าน ผมก็คุยให้ลูกค้าฟังว่านี่ข้าวปลอดสารพิษโดยแท้
นี่ ไม่เรากินเองไงเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเนาะ
อืม เพราะผมก็ต้องกินเองด้วยเนี่ยแล้วผลผลิตมันออกมาถึงขนาดนี้เราก็คาดหวังถึง 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่เดี๋ยวอีก ไม่เกิน10 วันก็จะได้เก็บ
10 วันรู้ผลเลย
หรือผลว่า
รู้ผลเลยว่ามัน
ผลิตออกมาจะเกรียนฝ่าไหม
เป็นยังไง
มันจะทันสารเคมีไหมแต่ผมมองกับสารเคมีแล้ว
โอ้โห อ่ะเทียบกัน
มันไม่แตกต่าง
ก็คือปลูกเนี่ยพร้อมๆกันแล้วแค่ลองเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ใช้
แล้วพอดีต้นทุนของผมก็ถูกกว่า
อ๋อใช้ตัวนี้ถูกกว่าใช้สารเคมีด้วยอ้าว
ใช่ฮะ ไอ้ ลาวาแดงนี่ก็ลูกละแค่400
ค่ะ
กว่าบาท
400 กว่าบาท
เออ
คือราคาก็ถูกกว่าแถมยังปลอดภัยกว่า
ถูกกว่าแล้วยังปลอดภัยผมออกมาฉีดยานาผมไม่ต้องใส่แม็กนะ
ล้าอ๋อใช่เพราะอันนี้หนูสามารถจับได้แล้วก็ผิวไม่ลอกด้วย
ใช่เพราะกิ่งทองมันไม่มีสารพิษอะไร ผมใช้กิ่งทองเนี่ย
นี่แล้วคุณพ่อหนูถามหน่อยคือปลูกพร้อมกันอันนี้ขึ้นมานี่คือโตไล่กันเลย
ครับ
ไม่ได้ต่างกันเลยไม่แบบโตชงโตช้าไม่
ครับเห็นไหมล่ะมันเสมอกิฟเลยไหม
โอ้จริงก็ดูเท่าๆกันหมดเลยแล้วก็โตแบบสีเนี่ยใกล้เคียงกันเลยไม่ได้แตกต่าง
ดู ใช่ใช่เนี่ย
ไม่มีเป็นหย่อมด้วยแล้วทีเนี้ย
เนี่ย
หนูเนี่ยอยากจะรู้ถึงเคล็ดลับในการใช้บ้างล่ะเผื่อคนที่ติดตามรายการเกษตรพียูเขาจะนำไปปรับใช้บ้าง อย่างคุณพ่อปลูกตั้งแต่ต้นเลย หว่านไปเสร็จปุ๊บ เริ่มใช้อะไรก่อน
ก็หว่านข้าวเสร็จ
หว่านข้าว
พอถึงเวลา10วันถึง12วันผมก็ขึ้นน้ำพอ20วัน ผมก็เอาลาวาแดงนี่ใส่ไปเลย
อันนี้ก่อนเลยอันนี้ก่อนเลยก็
อันตัวนี้ก่อนเลย
โปรยเลยโปรยแบบโปรยเลยโอ้
โปรยไปก่อนเลย ไร่ละ1ลูกไร่ละ1กระสอบ
ถุงใหญ่ๆ
กระสอบละ25โล พอข้าวเริ่มงาม ผมก็ใช้กิ่งทองนี่ ฉีด
มีสูตรผสมไหมแต่ละบ้านยังไม่เหมือนกันพ่อ
มีครับ
นี่หนูเนี่ยอยากรู้เลยเพราะว่าหนูไปมาแต่ละนาเนี่ยไม่เหมือนกัน เนี่ยมี
นี่นะ
อันนี้ถ้วยตวงเลยเฉพาะตัว
ไอ้นี้ผมไม่ได้เอาถังมา
แต่ว่า
คือ
เช็คให้ดู
นี่ ผมเคสให้ดูว่า
เทสให้ดูมา
ถัง200ลิตรผมใช้กิ่งทอง
ประมาณ
300 ซีซี
300 ซีซี
ต่อน้ำ 200ลิตร
ถัง200ถังใหญ่
ครับ
แล้วก็ใช้อันนี้กี่ฝาพ่อ
ใช้ 3ขวา
3ฝานี่สูตรคุณพ่อ
สูตรของผม แล้วข้าวมันออกมาขนาดนี้
ป๊าด
ผมก็ไม่รู้ว่ามันอัศจรรย์ยังไง
นี่เมื่อกี้สูตรคุณพ่อบอกไปแล้วนะ3 ฝา
จ้าจ้า 3ฝา
น้ำ200 ลิตร
จ้า
แล้วก็พ่นไป
พ่นไป
พ่นเสร็จแล้วมีอะไรต่ออีกไหมพ่อหรือว่า
ก็ไม่มี
จบยันโตละ
ก็คนอื่นเขาจะใช้ขีด รอบหนึ่งเขาจะฉีดกี่เที่ยวผมไม่รู้ แต่นี่ข้าวผมพร้อมที่จะได้เก็บเกี่ยวผมฉีดแค่3ครั้ง
สามครั้ง
3ครั้ง ผมใช้ละ กิ่งทองไป12ไร่นี่ใช้กิ่งทองไปแค่9ขวาเท่านั้นยังไม่หมดขวดเลย
กิ่งทอง 9ฝา
9ขวาแต่มันออกมาขนาดนี้
พ่อ 9ฝา โอ้โห
ก็ไม่รู้ว่า มันงามไปได้ยังไง
มันผนึกกำลังกันคือกิ่งทองกับลาวานี่สูตรใหม่สูตรใหม่นะคะนี่ทั้งหมดเนี่ยจนถึงวันนี้นี่คุณพ่อใช้เวลากี่วันคะที่ปลูก
อายุเก็บเกี่ยวก็ประมาณ110วัน
ปกติ110วันตอนนี้ผ่านไปแล้วกี่วันคะคุณพ่อ
ก็ประมาณ100แล้วล่ะ100ประมาณ 100วันแล้วเนี่ย
อ๋อ ใกล้เก็บ
เพราะเดาๆว่าอีกไม่เกิน10วันก็น่าจะได้เก็บเกี่ยว
คือถ้าเขาเหลืองอารามเนี่ย ก็พร้อมเก็บเกี่ยวเลย
แล้วของผมดูนี่ไม่มีแอ่งไม่มีเว้าตรงไหน
ใช่
มูลนูน
เท่ากันทั้งแปลงเลยอ่ะ
แน่น เท่ากันทั้งแปลง
โอ้เก่งมาก คุณพ่อเก่งมากรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ก็ดีเรามีสูตรดีไงเนี่ยเคล็ดลับนี้
ใช่ <laughs> ก็
แหมต้องบอกต่อคนอื่นนะ
ชาวนาในทุ่งอำเภอเสนาถ้าใครสนใจก็มาลองได้
มาดูให้เห็นกับตาก็ได้นะ
มาดูของนาป่าอ้อนได้
เดี๋ยวใครอยากจะ
ว่าดีจริงไหมมาดูได้เรามีของจริงให้ดูไม่โกหกไม่หลอกลวง
แล้วเผื่อแบบเขาอาจจะแบบเอ้ยป่าอ้อนจะกักสูตรเปล่า
ไม่กักไม่กัก
ไปกัก ไปซื้อข้าวป่าอ้อนกินนะแล้วก็ขอสูตร
ก็เนี่ย 9ขวา ต่อนา12ไร่
ค่ะ
พร้อมเก็บเกี่ยวจบ
นี่ มันเลิศอย่างนี้มันดีอย่างนี้ มีป้าสมพรหนูเคยไปหาป้าสมพรมาแกบอกว่าถ้าข้าวที่ใช้เคมีเนี่ยใบจะเขียวเข้ม แต่ข้าวที่แบบว่าไม่ได้ใช้สารเคมีเนี่ยใบจะออกเขียวอ่อนสวย
คือใช้ชีวภาพน่ะมันจะ เขียวใบตั้ง ต้นแข็งแรงมันจะไม่ค่อยล้ม
นี่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เห็นไหม
อันนี้คือล้มเลยค่ะ
อันนั้นสารเคมีเขาล้มแล้ว
อ๋อหนูนึกว่าเขาทำนั้นน่ะ
แต่อันนี้ชีวภาพลาวาแดงกับกิ่งทองไม่มีล้มสักแอ่งเดียวเลยแล้วข้าวเราก็ไม่ใช่ว่าที่ไม่ล้มนี่คือไม่ใช่หนักนะหนักแต่ว่าของเรายืนอยู่ได้120ไร่ถ้ามันผลงานออกมาเกียนหนึ่งหรือเกียนฝ่านิดหน่อยโอเค120ไร่เต็มสูตรแน่นอน
แล้วต้นทุนในการใช้เนี่ยคุณพ่อ
โอ้โห
ถูกกว่าเคมีไหม
มันถูกกับกันเยอะ
ถูกกันเยอะด้วยเหรอ
มันถูกทั้งต้นทุน มันถูกท้งผลดีกับตัวเอง
ผลัดีกับตัวเอง มันไม่มีสารเคมีตก
ถ้าเราใช้เคมีเราได้ข้าวเยอะ เดี๋ยวเราก็ไปเข้าโรงพยาบาลข้าวเขาได้เกียร์หนึ่งเราได้95ถังใกล้เคียงไม่ได้ต่างกันมากแต่เราไม่ต้องเอาเงินไปให้หมอ
ก็ไม่ได้ต่าง นะพ่อ
ตังเนี่ย ที่เหลือให้แม่บ้านส่วนหนึ่งแล้วก็ไปให้เมียน้อยอีกส่วนหนึ่ง
พ่อ เดี๋ยวคลิปนี้แม่เห็นหนูไม่ช่วยนะ นอนข้างนอกนะพ่อ
เพราะผมยังเกินร้อยอยู่
โอ
เพราะผม้ไม่ได้ไอ้นี่สารเคมีอะไรมากมาย
นี่ไม่รู้ว่าเป็นมุกหรือเรื่องจริงแล้วนะ โอ้ แหมพ่อสุดยอดหนูว่ารู้ว่าฟิตปังนี่โธ่ เอ๊ะแต่ว่านะอีก10 กว่าวันเนี่ยข้าวมันต้องตกถึงท้องหนูแล้วล่ะพ่อหนูเนี่ยฝากท้องไว้กับพ่อได้เลยไหม
บอกได้เลยว่าไปกินข้าวร้านป้าอ้อนนี่
น่ะ
รับประกัน
อร่อย
ข้าวอร่อยนิ่ม ปลอดสารพิษอีกต่างหาก
สุดยอดนี่ถ้าออกจากนาไปนี่หนูแวะไปเอาข้าวนะ
ได้
สบายพ่อพูดแล้วนะ มันต้องมีแถมให้ลูกแล้วล่ะ โอ้ยวันนี้ต้องขอบคุณป่าชะอ้อนแห่งย่านเสนา
จ้า จ้า
เศรษฐีเจ้าของที่นา120 กว่าไร่รวมไปถึงภรรยาอีก2 คนด้วย <laughs> โอ้แซวขับนะคะโอ้วันนี้
ความแข็งแรงอ่ะ
เนาะพอให้เห็นความแข็งแรงแต่ที่แน่ๆเลยวันนี้ต้องขอบคุณป๋ามากเลยที่ให้สูตรเด็ดนะคะที่ทำให้ข้าวเดี๋ยวออกรวงสวยงามส่วนใครนะคะที่อยากจะมีข้าวสวยๆแบบลุงชะอ้อนนะคะก็สามารถไปดูผลิตภัณฑ์ของเรานะคะได้ที่ช่องทาง Official ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะเรามีผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมาย วันนี้ก็ต้องขอบคุณพ่อชะอ้อนด้วยนะคะนี่ที่ให้ข้อมูลเคล็ดลับนะคะอย่าลืมค่ะสำหรับแฟนๆรายการเกษตรพียู
จ้า
EP หน้าเราจะไปเยี่ยมสวนเยี่ยมนาที่ไหนนะคะติดตามกันได้ค่ะไปค่ะพ่อไปด้วยกลับด้วยไปด้วยนะพ่อนะไป้
ได เลย
พ่อ รอดูกันพ่อ